เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบ่งเป็นเดือนเมษา เดือนพฤษภา แล้วก็เดือนมิถุนาง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ ผมสะครับ วันนี้เรามานั่งคุยกันเรื่องการเตรียมความพร้อม ในงานมาราธอนที่ ATM นะครับ Amazing Thailand Marathon สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สาม เดือนนะครับ ก็จะถึงมหกรรมมาราธอนอีกครั้งหนึ่งของผมนะครับ ของปีนี้เป็นมาราธอนที่สองนะครับ ตอนนี้เราก็ทุกๆคนนะครับ ก็คือจะเหลือเวลาฝึกซ้อมอยู่ราวๆสามเดือนนะครับ ก็ มันมีสถานการณ์มีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า เข้ามาแทรกในช่วงนี้ในการฝึกซ้อมของเราก็อาจจะทำให้เราเสียสมาธิไปได้นะครับ ว่าเออกังวลขึ้นขึ้นมาว่าแบบงานมันจะเลื่อนหรือเปล่า มันจะเป็นยังไงต่อไป รวมไปถึงอากาศที่ร้อนอบอ้าวสลับกับฝนที่อำนาจเจริญนะครับ โอ้โห หนักมากนะฮะ ทั้งร้อนทั้งฝนนะฮะ ตอนเช้าก็ จะออกไปวิ่งก็ มัน มันคล้ายๆกับมีสภาวะฝุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ห <laughs> ลายๆคนก็คือจะต้องเจออุปสรรคต่างๆนะครับ ซึ่งมากกว่าปกตินะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ยังเป็นนักวิ่งที่ยังอยู่ใต้ฟ้าเมืองไทยนะครับ ผมก็ชอบพูดเรื่องนี้นะ เราก็ อ่า ก็ตั้งใจฝึกซ้อมในรูปแบบใน effort ในความพยายามต่างๆที่ เราต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองตลอดเวลานะครับผม ตารางอะไรต่างๆที่จะมาแชร์มาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็เป็นแบบคร่าวๆของผมนะ พยายามจะลง detail พยายามจะลงในรายละเอียดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ คอนเซ็ปต์ยังคงเดิมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกมาราธอนในระดับกลางแล้วนะครับ ไม่ใช่ระดับเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ระดับ ที่เป็นระดับ elite ด้วยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ฝึกมาราธอนแล้วก็วิ่งมาราธอนมาแล้วนะฮะ หลายครั้งแล้ว แต่ว่าอยากจะมีการพัฒนาในเรื่องของ เวลานะครับ แล้วก็ ประสิทธิภาพในการวิ่งอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวิธีการคิดนะฮะของผมในการฝึกวิ่งมาราธอนเป็นยังไงนะฮะ เหมือนเดิมเลยในหลายๆคลิป ก็คือแบ่งเป็นสาม ช่วงใหญ่ๆนะครับสำหรับมาราธอน หลังจากที่ผ่านงานมาราธอนที่แสนหนักหน่วงที่บุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้วนะครับผม ก็มีการ เขาเรียกว่า reverse taper นะครับ ก็คือ ก่อนวิ่งเนี่ยเราก็ taper เนาะ tapering ก็คือการแบบลดการซ้อมลงเพื่อเข้าสู่วันแข่งขัน พอหลังจากวันแข่งขันเสร็จเราก็จะเป็น reverse taper นะครับ reverse tapering ก็คือจะมีการค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นของการฝึกซ้อมกลับเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่ามาราธอนครั้งล่าสุดผมไม่ได้ใช้ความพยายามอย่างถึง เต็มที่ที่สุดจนหมดเลยนะฮะมันมันเหลืออยู่นิดหน่อยนะฮะอาจจะพูดแบบนั้นก็ได้นะครับ ก็เลยทำให้ผมไม่มีอาการที่เหนื่อยล้ามากนัก แล้วก็ไม่ไม่บาดเจ็บอะไรเลยนะครับ ไม่มีแผลเปิดไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือสมบูรณ์ดีทำให้สามารถกลับมาฝึกซ้อมวิ่งได้เลยในสัปดาห์ถัดมานะครับ แต่เป็นแบบเบาๆนะครับ ก็คือสัปดาห์ที่แล้ว สิบสอง นะฮะ สัปดาห์สุดท้ายที่จะไปถึงงาน เอ ที เอ็ม เนาะอืมผมก็เลยเหมือนเดิมก็คือแบ่งเป็น สาม ส่วนก็จะเป็นส่วนละ สี่ สัปดาห์โดยประมาณนะครับ ผมแบ่งง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับ ในรอบนี้เพราะว่างาน เอ ที เอ็ม เนี่ยจะ วิ่งกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะอ่าเดือนมิถุนายน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบ่งเป็นเดือนเมษาเดือนพฤษภาแล้วก็เดือนมิถุนาง่ายๆนะครับ เริ่มกันที่เดือนเมษากันก่อนเลยนะครับ เดือนเมษายนฮะของผมก็คือ จะเป็นช่วงที่เป็นช่วงเตรียมตัวนะครับ เป็นช่วงเตรียมตัวเนี่ย เราก็เตรียมร่างกายนะครับ เตรียมร่างกาย เตรียมจิตใจ หลังจากที่เราโอเคเฉลิมฉลองอะไรกินอะไรก็แบบเออไม่ได้กินอะไรมากกินขนมบ้างกินอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ พอเข้ามาสู่วัน ที่หนึ่งของสัปดาห์แรกที่เราจะฝึกซ้อมนับไปนะครับสมมติว่าเรานับถอยหลังก็คือ สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด ไปเรื่อยจนถึงสัปดาห์สุดท้ายนะครับ สัปดาห์แรกนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งเราจะ เริ่มที่จะกลับมาเช็คร่างกายนะครับของผมก็คือเช็คร่างกายว่า โอเคจะมีการฝึกซ้อมอยู่สามแบบอยู่แล้วนะฮะปกติก็คือการวิ่ง อ่า easy ธรรมดาแล้วก็มีการวิ่งเร็วนะครับพวก speed work ต่างๆแล้วก็จะมีการวิ่งยาวใช่ไหมฮะโอเคเรา test ก่อนเรา test ก่อนนะ easy ก่อนนะครับ easy เป็นยังไงนะครับ อ่าวิ่งออกไปนะครับเช็คว่า easy นะฮะ easy ก็คือโซนสองโซนสามโซนสองโซนสามของผมนะโซนสองโซนสามเนี่ยเป็นยังไงนะครับความเร็วเป็นยังไงเออเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนก่อนที่เราจะไปมาราธอนหรือเปล่าถ้าไม่เหมือนเดิมเช่น heart rate ขึ้นสูงยังไม่ยังไม่หายดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับ easy กันใหม่นะครับ เราจะรู้ base ของเราตอนนี้แหละนะอืมครั้งนี้เราไม่ได้มีการ ฝึก base endurance เลยนะเพราะว่าเราเข้าตารางเลยอ่ามันมันมันไม่ค่อยมันไม่มีเวลาไงมันไม่เหมือนเดิมนะถ้าเกิดเรามีเวลามากกว่านี้เช่นสี่เดือนเราจะมีช่วง base สักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่นี่มันมีแค่สามเดือน ก็เลยไม่ได้ base อะไรมาก <laughs> ก็คือเข้าตารางเลย เดือนแรกเนี่ยเรียกว่าได้ว่าเดือนที่จะต้องเน้นในเรื่องของการสร้างร่างกายการเตรียมความร่างกายทั้งเรื่องของการฝึกความเร็วนะฮะการ weight training drill ต่างๆนะฮะวิ่งขึ้นเนินขึ้นเขา แล้วก็ Tempo นะฮะการวิ่ง tempo ในรูปแบบต่างๆ ทั้ง ห้า เค สิบ เค tempo นะฮะ half marathon tempo รวมถึงมาราธอน tempo นะครับ ก็คือวิ่งหมดเลยนะฮะดูว่าประสิทธิภาพร่างกายของเราตอนนี้มัน เพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่าลดลง นะมันอาจจะลดลงก็ได้ มันจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ คนเราอย่างวัยกลางคนแล้วเนี่ยมันมันไม่ มันไม่ได้เสมอไปที่คุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะแย่ลงได้นะเออผมก็คือแย่ลงนะบางช่วง บางช่วงเออโอเค วิ่ง easy ได้ช้าลง วิ่ง tempo ได้ช้าลง ก็ต้องยอมรับตัวเองนะครับ มันไม่ได้จะเก่งขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาเนาะเราเช็คตัวเองในเดือนแรกนะครับ แล้วก็เสริมสร้างตรงไหนที่เราคิดว่าเออเป็นจุดบกพร่องเราจดเอาไว้ ช่วงที่เราวิ่ง โอ้เราเราบาดเจ็บ ตรงนี้เราเคยบาดเจ็บนะ เราน่าจะแข็งแรงขึ้น เช่น สมมุติ shin splint เราเจ็บ โอเค แสดงว่า shin splint เราทำงานหนักนะ เราจะต้องเพิ่มความแข็งแรงของข้อเท้ากับหัวเข่ากับน่องของเราให้แข็งแรง shin splint เราจะได้ไม่ทำงานหนักนะ อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ จดโน้ตดูแลตัวเองนะฮะไม่มีใครบอกเราได้นอกจากตัวเราเองนะเราอ่อนแอตรงไหนเราก็ไปเสริมตรงนั้นในช่วงเดือนแรกนะครับอืม แล้วฝึกยังไงนะของผมก็ ในแต่ละสัปดาห์ผมก็ยังเหมือนเดิม คือเน้นที่คอร์ดวันอังคารก็จะ easy วันจันทร์ คอร์ดวันอังคารก็จะเป็นล่าสุดก็คือ แปดร้อยคูณสิบอะไรเงี้ยนะฮะหรือ สิบห้าคูณสี่ร้อย ก็ได้ แบบผมจะไม่ได้แบบ เป็นคอร์ดที่เน้นความเร็วที่จำเพาะ เช่น จะเอา pace นี้นี้นี้เพื่อระยะ สิบ เค ห้า เค อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับของผมก็คือยังเป็นคอร์ดที่แบบเช็ค วี โอ ทู max เช็คแบบการแบบ การเข้าสู่โซนสี่โซนห้าของเราว่าแบบเออมันอยู่ในตอนนี้มันอยู่ในสภาพไหนอะไรเงี้ยนะฮะคือก็เป็น effort ที่ไม่ได้สุดๆไปเลยแบบพัฒนาสุดๆ เพราะว่าเราก็เป็นช่วงวัยที่มันพัฒนาได้ค่อนข้างยากนะฮะแต่ก็ยังพัฒนาได้ก็เติมเติมเข้าไปนิดๆหน่อยๆอ่าโอเคพอวันพุธก็เบาเบาเลยนะฮะของผมช่วงนี้เบาเลย วันพฤหัสก็จะเป็น tempo อย่างวันนี้ก็คือวันพฤหัสก็จะไป tempo นะครับ tempo ก็จะเร็วกว่า easy แต่ก็ยังประมาณสักยังไม่ถึง pace สิบ เค นะโอเคอยู่ระหว่าง pace สิบ กับ pace half ละกัน tempo ช่วงนี้นะครับยังไม่หนักมาก แต่ก็ระยะก็จะเพิ่มไป เป็น สิบ โลให้ได้ในวันนี้นะครับเพื่อที่จะอะไรนะช่วงสร้างร่างกายเราอาจจะ ใส่โปรแกรมที่เข้มข้นค่อยๆเข้มข้นขึ้นไปได้นะครับ long run ก็จะเริ่มแล้วนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว สิบห้า โล สัปดาห์นี้ก็อาจจะเป็น สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบ กิโลเมตรได้ นะฮะช่วงนี้เราจะไล่จาก long run จากหลัก สิบ กิโลเมตรเนี่ยไปนะครับเดือนเมษาเนี่ยมันก็เลยจะเป็นหลัก สิบ กิโลเมตร สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า สุดท้ายก็จะเป็น half marathon ก็ได้ปลายเดือนนะครับ ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยนะฮะมันจะประมาณนี้ เพราะว่าเรามาเน้นคอร์ดใช่ไหมมาเน้นคอร์ดเน้น การลง interval แล้วก็ tempo นะ tempo อาจจะสิบโลถึงสิบหกโลแล้วแต่สลับกันนะอืมประมาณนี้นะคร่าวๆก่อนนะครับแล้วแต่คนนะครับ ส่วนเดือนที่สอง เดือนที่สองก็คือเดือนพฤษภาพอเข้าเดือนพฤษภาปุ๊บมันจะเป็นเดือนที่ผมเรียกว่าเป็นเดือนที่วิ่งยาวนะครับเป็นเดือน long run เพราะว่าก่อนหน้างานหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะวิ่งยาวได้ ค่อนข้างเยอะการจะวิ่งยาวได้ต่อเนื่องกันในทุกๆสัปดาห์เช่นสัปดาห์นี้ยี่สิบห้าสัปดาห์ถัดไปสามสิบสัปดาห์ถัดไป ยี่สิบเจ็ดแล้วก็สัปดาห์ถัดไปไปที่สามสิบห้าอย่างเงี้ยนะครับสี่สัปดาห์จะประมาณนี้ ถ้าเราจะวิ่งแบบนี้ได้นะครับในทุกสัปดาห์ต่อกันใน pace ที่ค่อนข้างเร็วเป็น pace marathon เนี่ยเราจะต้องในการสัปดาห์เราจะต้องพักได้ค่อนข้างเต็มที่เพราะฉะนั้นคอร์ดเนี่ยมันจะน้อยลงวิ่งเร็วอาจจะน้อยลง tempo ก็จะน้อยลงนะครับอันนี้คือหลักการของผมนะอย่าง easy เราก็เติมเข้าไปในวันที่เราไม่ได้วิ่งเร็วหรือว่าไม่ได้วิ่งยาวนะครับก็ วิ่งสักประมาณสี่สิบห้านาทีอะไรเงี้ยนะครับถึงหนึ่งชั่วโมงไม่เกินเนี้ยเนาะเราก็วิ่งรักษาสภาพนะครับวิ่งรักษาสภาพส่วน tempo ก็ ทำยังทำอยู่แต่ว่าน้อยลงอาจจะเจ็ดโลแปดโลไม่เกินสิบกิโลเมตรนะครับในช่วงเดือนที่สองเนี่ยมันจะต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความอ่าความไกลระยะทางที่ไกล นะฮะ mileage อะไรต่างๆเนี่ยคงไม่ต้องพูดกันแล้วนะฮะบางคนก็บอกว่าโอเคไม่ค่อยมีเวลาเก็บ mileage อะไรเลยแต่เราถ้าเราอยู่ในระดับที่แบบเราวิ่งมาราธอนอยู่ ปีละ สองสาม ครั้งเนี่ย เราจะเก็บ mileage ตามไปตามอัตโนมัติอยู่แล้วว่าเออประมาณสัปดาห์หนึ่งเราวิ่งวิ่งไปเนี่ยมันก็จะได้ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบกิโลเมตรแปดสิบกิโลเมตรอะไรเงี้ยถ้าช่วงที่เราแบบเราชอบวิ่งเนาะเราก็ไปเช้า ไปเช้าสักสิบเย็นห้าอย่างเงี้ยมันก็ได้บางวันนะครับสำหรับผมนะผมก็คือไม่ค่อยซีเรียสเกี่ยวกับเรื่อง mileage หรอกว่าจะต้องเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ก็อยากให้อยู่กับการวิ่งให้ได้นานๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่นานจนแบบ มันมันบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เป็นเราเป็นนักวิ่งมาราธอนเป็น marathoner นะฮะมันมันก็คือเป็นระยะที่จำเพาะเอออาจจะไม่ใช่แนวแบบ ultra ที่เขาจะต้องเก็บ ระยะไกลๆหรือว่าเก็บแดดเก็บ trail เก็บอะไรมันไม่ใช่ไม่เหมือนกันของเราเป็นสายถนนก็คือเราเราก็เอาตามระยะเอาตาม ความพยายามในในแต่ละวันนะฮะแต่ว่าเราก็คือเน้นวิ่งยาวที่ pace มาราธอนเนาะเออก็คือ ถ้าเกิดว่าวันอาทิตย์เราทำได้ในในสี่สัปดาห์นี้นะฮะ แถวแถวระยะทางประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบห้าแถวแถวนี้สลับกันในช่วงเนี้ย ให้มันได้มากที่สุดอย่างน้อยสามสิบเนี่ยจะทำให้เราอ่ะ เวลาเราไปวิ่งในงานจริงอ่ะมันจะไม่เหนื่อยมากมันจะไม่ไม่ ไม่ช็อกมาก <laughs> ร่างกายมันแบบมันเหมือนมันเออมันคุ้นชินกว่า กว่าการที่เราซ้อมไม่ถึงนะครับถามว่ามันจำเป็นไหม เอ่อถ้าเกิดว่า ซ้อมไม่ได้ไม่ถึงจริงๆก็แนะนำให้ในวันวิ่งยาวก็คือแบ่งวิ่งก็ได้นะครับก็คือเป็นอาจจะเป็น บี ทู บี เป็นแบบ วันเสาร์วิ่งยี่สิบวันอาทิตย์วิ่งอีกสิบอะไรเงี้ยผมก็ทำนะช่วงช่วงบุรีรัมย์ครับก็บางทีมันไม่มีเวลาครับก็ทำได้ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะฮะเราเวลาเราแข่งเราก็อาจจะไม่ต้องใส่แบบเต็มที่เหมือนอย่างที่บอกนะฮะก็ลดลงมานิดหน่อยนะฮะเพื่อให้แบบร่างกายมันมันมันบางทีมันไม่เหมือนกันบางทีคนที่ซ้อมถึง เขาก็ได้ใส่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคนที่ซ้อมไม่ถึงก็โอเคเราเวลาแข่งเราอาจจะเช็คตัวเองที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วก็ค่อยไปถึงร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม เดือนที่สามหรือสัปดาห์ที่ สี่ สาม สอง หนึ่งนะฮะก็คือช่วงสุดท้ายก็เป็นช่วง taper ครั้งนี้ taper ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับคิดว่าเพราะว่ามันมันแข่งวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ ก็จะวิ่งยาวให้จบภายในเดือนพฤษภาหรือต้นเดือนมิถุนาแล้วก็จะ taper นะครับ taper ปกติผม taper ผมยังวิ่งยาวอยู่นะก็อย่างสมมติว่าสัปดาห์สุดท้ายที่ยาวมากๆเช่นสามสิบห้ากิโลเมตรอย่างเงี้ยก็สัปดาห์ถัดมาก็ไม่ใช่ว่าเลิกเลย <laughs> ก็ยังวิ่งยาวอยู่แต่ว่าอาจจะเหลือแค่ยี่สิบหรือสิบห้ากิโลเมตรอย่างเงี้ยนะครับก็ลดลงไปการวิ่งยาวก็คือลดลงไปจาก หลักสามสิบมาเป็นยี่สิบแล้วก็เป็นสิบนะฮะส่วน speed work นี่ตัดอยู่แล้วนะฮะ คอร์ดอะไรต่างๆไม่ได้จำเป็นสำหรับเดือนสุดท้ายแต่ว่า tempo นะฮะ tempo โดยเฉพาะความเร็วที่ใกล้ๆกับความเร็วมาราธอนหรือเร็วกว่านิดหน่อยนะฮะก็ยังจำเป็นอยู่นะครับรวมไปถึงการฝึกทำ hill repeat นะครับการฝึก วิ่งขึ้นเขาลงเขาแบบ สั้นๆเร็วๆเนี่ยก็ยังทำได้อยู่นะยังมีประโยชน์อยู่ในการที่กระตุ้นกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องของ weight training แล้วก็เรื่องของ การเล่นเล่นน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ย body weight ก็ด้วยนะทุกอย่างอาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับเดือนสุดท้ายเพราะว่ามันมันมันอันตรายมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการบาดเจ็บได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ตามนี้นะครับทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับสามเดือนสุดท้ายสำหรับงาน ATM นะครับเดือนแรกก็คือเดือนเมษาเรายังเล่นเวทได้อยู่นะฮะวิ่งยาวก็ยังไม่มากยังลงคอร์ดได้เยอะแล้วก็ tempo ได้เยอะนะครับจะไปแข่ง สิบเค ห้าเค อะไรก็ได้ช่วงนี้ ส่วนเดือนที่สองก็คือเดือนพฤษภานะครับเดือนพฤษภาเน้นวิ่งยาวเน้นวิ่งยาวอาจจะลงงาน half ได้อย่างผมก็จะลงงาน half ประมาณหนึ่งงาน แล้วก็จะวิ่งยาวให้ได้ถึงสามสิบนะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นวิ่งยาวส่วนเดือนมิถุนาก็ taper taper ก็ไม่ได้ลงงานอะไรหรือถ้าอยากลงก็คือลง half ได้ก่อนหน้างานสักสองสัปดาห์ก็ลง half ได้นะครับแล้วก็ มี มีการค่อยๆลดความเข้มข้นลงไม่ต้องเล่นเวทไม่ต้องอะไรมากมายนะครับประมาณนี้แล้วก็รักษาสุขภาพนอนหลับ ให้เยอะๆนะครับทานอาหารให้มีประโยชน์เหมือนเดิมนะครับผมถ้ามีอะไร ติดต่อสอบถามหรือสงสัยอะไรต่างๆก็ตาม ข้างนี้ได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับและขอให้ทุกคนนะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับในช่วงนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ